เมื่อวาน สิบสอง กันยา ป่าไม้ ร่วมกับกอรมนฝ่ายปกครองพัฒนาสังคม และตำรวจ
อืม
ยกกำลังบุกขึ้นไปบนภูทับเบิก
ค่ะ
เพชรบูรณ์
อืม
ตรวจสอบรีสอร์ทสามร้อยกว่าแห่งที่มีข่าวว่าก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต
ใช่แล้วก็เลยไปตรวจสอบ
ที่จริงนะที่ภูทับเบิกเนี่ยเขาเคลียร์กันไปหลายรอบนะ
ค่ะ
แต่ว่า
ซาไปแล้วก็กลับมามีเรื่องวุ่นๆอีกแบบเนี้ย
มันก็วนลูปกลับมา
วนไปวนมาเนี่ยแหละ อืม
เรื่อยๆยัง
ใช่นี่ว่าวนมาอีกรอบละอืม
วนมาอีกรอบแล้วสามร้อยกว่าแห่งไม่ได้รับอนุญาต
ใช่ เออ
ปรากฏว่าเที่ยวนี้มันมีเรื่องสิ
ใช่ค่ะ มีเรื่องวุ่นเดี๋ยวชาวบ้านชาวม้งเขาไม่ยอม
เที่ยวนี้มันมีเรื่องสิ
อืม
เขา ยกกำลังขึ้นไปตั้งแต่ตอนช่วงกลางวันกลางวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่า ม้ง ม้งที่ทำหากินแถวๆนั้น
ค่ะ
ทั้งเป็นเจ้าของรีสอร์ททั้งทำงานในรีสอร์ท
เขาก็ไม่ยอมอ่ะ อืม ค่ะ
เขาก็ยกพรรคพวกมาปิดล้อม
เอารถสามคัน
มาล้อมกรอบ
พูดง่ายรถสามคันปิดทางเข้าออก เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในออกไม่ได้อืม
ปิดทางเข้าออกปั๊บปิดทางเข้าออกปั๊บเจ้าหน้าที่ก็ถูกล้อมกรอบไปโดยปริยาย
จบเลย ค่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายอะ ยาวไปเลยจนถึงค่ำอะ
ตั้งแต่ช่วงบ่าย ยันจนทั้งถึงสองสามทุ่มเนี่ย
ใช่ค่ะ เขายังไม่จบนะ ยังคุยยังเคลียร์กันอยู่นะคะ อืม
เลื่อยไปจนกระทั่งช่วงกลางคืนสักสองทุ่มสองทุ่มกว่า
ค่ะ
ก็มีการตั้งโต๊ะเจรจากันอีกครั้งหนึ่งระหว่างตัวแทนคณะเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ตัวแทนคณะเจ้าหน้าที่ ก็คือคุณทรงศักดิ์กิติธนากร
ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขาพิษณุโลกกรมป่าไม้อืม
โอเค อีกฝั่งหนึ่งก็คือทางม้งทางเจ้าของรีสอร์ทเขาก็มีตัวแทนของเขานะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และตัวแทนของเขานี่ไม่ธรรมดานะ
เป็นใครคะ
ระดับด็อกเตอร์นะ
ด็อกเตอร์เหรอคะ
ด็อกเตอร์จำเนียรโฉมงาม
เออ
เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของ กลุ่มม้ง
ชาวม้ง
กลุ่มรีสอร์ทบนภูทับเบิก
อืม
ก็ก็ก็ตั้งโต๊ะเจรจากันไปดูบรรยากาศการเจรจาคืนเมื่อคืนคืนเมื่อวานสักนิดสิครับ
ค่ำแล้วนะ ช่วงค่ำแล้วนะดู เชิญค่ะ
ผมมาเป็นกลางๆเพื่อให้เรื่องมันยุติแล้วก็จบลงได้ โอเคไหมครับ ตอนนี้ปัญหาคืออะไรครับที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนตอนนี้ครับ ที่ผลของการกระทำที่ท่านจะมาดำเนินการทำในตรงนี้ฮะจากป่าไม้สี่ด้วยป่ะฮะ ครับครับ ครับ
คนที่พูดคือใครคนนี้ป่ะคะ ดรจำเนียร
เห็นคนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะน่าจะเป็นดร จำเนียรโฉมงาม
เออ
ว่ากันว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายของกลุ่มชาวเขาเผ่าม้งตัวแทนรีสอร์ทรีสอร์ทบนภูทับเบิก
เออ
แต่เห็นภาษากายของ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 
โอ้โหเหมือนคุมการการเจรจาเลยนะ
ของของดรจำเนียรโฉมงามที่ปรึกษาของม้งไหมครับ
เออ เออ
ภาษากาย มันบอกอาการเหนือชั้นนะ
อ้าว เหมือนคุมเลย คุมสถานการณ์เลย เหมือนเป็นคนกลางเข้ามาเลย แต่เขาอยู่ฝ่ายกฎหมายของฝ่ายม้ง
ภาษากาย มันบอกว่าตัวแทนของของของม้งที่ปรึกษาของม้งเนี่ย
ไม่ธรรมดานะ
ที่ปรึกษาของรีสอร์ทภูทับเบิกเนี่ย แบบมาเหนือแหละ
เออ กุมเวทีการเจรจาไง
คุมเกมเลย
คุมเกมไงคุมเวทีการเจรจามีถามนะเจ้าหน้าที่จากตรงไหนยังไงแล้วมาด้วยอะไรยังไงจะจัดการยังไงเห็นไหมคุมเกมอ่ะ
อ่ะมีอะไร ดูภาษากายสักนิดสิครับ
อืมด็อกเตอร์จำเนียนค่ะ
อืม อ่ะว่ากันไป
อืม
แต่ในที่สุดนะมันก็ต่อรองกันจนกระทั่งถึงสักสองทุ่มครึ่งสามทุ่มประมาณนั้น
โอ้ยกว่าจะจบได้อะแต่มันจบแบบ
อุ้ย กว่าจะจบนี่สี่ทุ่มนะ
ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่กว่าจะมีการแหวกทางเปิดทางกว่าจะยอมให้เจ้าหน้าที่เคลื่อนลงจากภูทับเบิก มันล่อไปสี่ทุ่มเนี่ย
ใช่มันคุยมันคุยกันตั้งแต่ประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มกว่ายาวเลยมันตกลงกันไม่ได้ไงจนในที่สุดก็ยอมอ่ะ
ก็คือ ก็คือทางรีสอร์ททางม้งเนี่ยเขาปิดถนนเขาล้อมกรอบ
อืม เขาไม่ถอย
ไม่ยอมรับข้อเสนอ
ก็ไม่ถอย
เขาก็ไม่ถอยเขาจะล้อมกรอบอยู่อย่างนั้นลากกระทั่งถึงสี่ทุ่มถึงได้ลงมาจากภูทับเบิก
ใช่ ก็ต่อรองกันไปยื่นเงื่อนไขกันไปสามข้อนะคะแต่ก็ไม่ได้มีการรับหรือตกลงอะไรยังไงแต่ในที่สุดเนี่ยเขาก็ยอมเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ออกไปได้อืม
จะถูกจะผิดอะไรอย่างไร ก็พูดยากนะ
อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องมันเป็นมรดกบาปดีกว่า
ใช่แล้วมันวนกลับไปกลับมาหลายรอบนะแล้วกลุ่มม้งเมื่อวานเขายื่นเรียกร้องนะว่าระดับการเจรจาขอให้ยกระดับเป็นระดับรัฐมนตรีมาคุยอืม
เขาเรียกร้องให้รัฐมนตรีมาคุย
ใช่ให้ยกร้องว่าการเจรจาปัญหานี้ขอให้ยกระดับเป็นการเจรจาระดับรัฐมนตรี ไม่ใช่คุยกันแค่นี้
ถ้าเช่นนั้นก็คงต้องลากเอาท็อปวราวุธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์
กระทรวงทรัพยากร เราต้องมีตัวแทน
ต้องลากเอาเสี่ยไก่จุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมมานั่งคุย
พม อืม ค่ะ
และทหารจะเอาระดับไหนครับ
<laughs>
<laughs> จะเอาระดับไหนมานั่งคุยครับเมื่อยกระดับ
เออ ถึงระดับรัฐมนตรี
ถึงรัฐมนตรีแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะแล้วกรมนเอาใครมาคุย
เออ เออต้องระดับบิ๊กเลยไหม
เอาพันเอกพงเพชรไม่เอาใช่ไหม
ระดับบิ๊กเลยไหมต้องเอาบิ๊กกว่านั้นอะ
เอาพันเอกพงเพชรไม่เอาใช่ไหม
เอาบิ๊กเลยระดับ
เอาผอรมนเลยไหม
เออก็นี่ไงเอาระดับบิ๊กขึ้นไปเลยไง
ผอรมนนี่ใครรู้ป่ะ
อืม ใครคะ
นายก
<laughs> อุ้ยตาย อืม
อะไรประมาณนั้นเอาไหม
อืม แต่ก็เคลียร์ไปได้นะคะแต่ว่ายังไม่ได้จบนะแต่ว่าเคลียร์ณเบื้องต้นที่ยอมเปิดคืนพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะออกไปได้แต่ว่าปัญหาเนี่ยที่ยื่นกันไปยังต้องคุยกันต่อก็ยังวนกลับมาอีกนั่นแหละอืม
ไม่จบ ไม่จบ ไม่จบไม่จบไม่จบ ด้วยความเคารพ ปัญหานี้ ควรเป็นวาระแห่งชาติได้ไหม
อืม มันแก้ไม่จบอะ
มันจะกลายเป็น อีกตัวแบบ แก้ได้แก้ไม่ได้มันจะกลายกลายเป็นอีกหนึ่งตัวแบบหรือกลายเป็นอีกหนึ่งโมเดลในการที่จะบริหารจัดการในการที่จะมองปัญหาอีกหลายๆพื้นที่
ค่ะ
ทำนองเดียวกัน
ใช่มันมีลักษณะคล้ายกันก็จะได้แก้ได้
ผมว่า ถ้ามันเกินมือระดับพื้นที่ส่วนกลางต้องยื่นมือลงไปแล้วล่ะ
ยกระดับขึ้นไปเลย
แต่การยกระดับ
อืม
การที่ให้ส่วนกลางยื่นมือลงไปไม่ได้แปลว่า
ระดับรัฐมนตรีใช่ไหม
ยอมรับข้อเรียกร้องของม็อบม้ง
มันต้องคุยกัน
ไม่ได้แปลว่ายอมรับข้อเสนอของม็อบม้งให้ยกระดับถึงรัฐมนตรีนะแต่เรื่องนี้มันเกินมือพื้นที่แล้วล่ะ
เออแต่มันต้องคุยกัน ใช่ถ้าดูแล้วมันก็ไปไกลอ่ะ
และต้องเคลียร์ให้จบแล้วก็ใช้เป็นโมเดลในการจัดการกับพื้นที่อื่นด้วย
ใช่มันเป็นปัญหาลักษณะแบบนี้หลายพื้นที่นะคะแต่ภูทับเบิกเนี่ยมันวนมาหลายรอบแล้ว
ใช่ไม่ถูกอ่ะ
อ่ะ อืม
แล้วหน้างาน คนทำงานมันกดดัน
ถูกต้อง
ไปตรวจ เขาก็ล้อมกรอบ
เออเจอแบบนี้แล้วทำไง
ไปจับ เขาก็ต่อสู้
ค่ะ
แล้วมันไม่จบอ่ะ
เออ แล้วไปสู้กับชาวบ้านนะ สู้กับคนในพื้นที่อ่ะ มันก็เหนื่อย
สู้กับชาวบ้านอย่างไรก็ไม่ชนะหรอก
ถูกต้อง
ในทางสังคมในทางการเมืองไปสู้กับชาวบ้านนะ
อืม
เจ้าหน้าที่เหนื่อย
เหนื่อยมาก
และและและมันก็เปลืองตัวเจ้าหน้าที่มากด้วย
ค่ะ